6 คู่ 1 นาที ชี้ทางรวยกับเซียนล้มโต๊ะพฤหัสบดี 12 กันยายน เริ่มที่คู่ VIP ในศึกอังกฤษลีก 2 ตี 2 ดอนคาสเตอร์บุกต่อฮาร์โรเกต ทาวน์ครึ่งควบ ใครอยากได้ทีเด็ด VIP คู่นี้ add ไลน์มาเลยนะครับ ที่ @SPL24 เท่านั้น คู่ 2 บราซิล คัพ ฟลาเมงโก้เหนือกว่าบาเฮียครึ่งควบ นัดแรกชนะมา 1-0 เกมนี้ได้บูรังเย้าต่อฟลาเมงโก้ยิงโชว์คู่ 3 เป็นแอตเลติโก้ มิไนโร่เหนือกว่าเซาเปาโลปอปอเจ้าถิ่นมีตุนอยู่ 1 เม็ดอยู่ต่อมิไนโลโคตรโก้ คู่ 3 ลีกโคลัมเบีย เดปอร์ติโว เปเรร่าเหนือกว่าอาริอันส์บาเยดูปาครึ่งลูก เล่นในบ้านทั้งทีผมมั่นใจมี 3 แต้ม ต่อเดปอร์ติโวไม่ได้โม้คู่ 4 เป็นเวสเทิร์นซิดนีย์เหนือกว่าอดิไลเดเสมอ บอลสูสีราคามันเอียงขวา ต่อเวสเทิร์นซิดนีย์ดีจริง ปิดท้ายลีกปารากวัยโอลิมเปียอาซาซิอองบุกต่อ คลับนาซิอองนาวปอปอเจอเมื่อไหร่ส่วนใหญ่เสร็จโอลิมเปียอยู่ต่อถูกทางฝากกดติดตามช่องเซียนล้มโต๊ะกันไว้ด้วย